สวัสดีค่ะ พบกับชมพู่นะคะ วันนี้ชมพู่จะพาเพื่อนนะคะมาทำกัดสีเสื้อนะคะ ซึ่งเสื้อก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นยังไงนั้นไปลองทำดูจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องทำเสื้อให้เปียกก่อนนะคะ จากนั้นก็บิดให้พอหมาดๆนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการพับนะคะ ชมพู่จะพับแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถพับแบบไหนก็ได้ตามต้องการนะคะ แต่ว่าวันนี้ชมพู่จะลองพับแบบนี้ดูนะคะ และชมพู่จะใช้หนังยางมัดแบบนี้เลยจ้ะ มัดมัดมัดนะคะ ชมพู่ก็จะมัดแบบนี้นะคะ มัดสี่เส้น แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถมัดเยอะกว่านี้ได้นะคะ ตามต้องการเลย แต่ชมพู่มีหนังแค่สี่เส้นไงก็เลยมัดแค่นี้นะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ชมพู่ก็จะใช้ไฮเตอร์ผ้าขาวแบบนี้นะคะ ราดลงไปเลยจ้า ราดลงไปให้ทั่วเสื้อของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พลิกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ไฮเตอร์ราดให้ทั่วจ้า จากนั้นก็ทิ้งไว้นะคะเพื่อน ตัวนี้นะคะ ชมพู่ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าสีมันไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะ พอสีเริ่มซีดชมพู่ก็โอเคนะคะ เราก็นำไปล้างแล้วก็ไปซักออกนะคะ แล้วก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ พอชมพู่แกะหนังยางออกมานะคะ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ สวยเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ว่าแห้งแล้วจะสวยแบบนี้เปล่าอันนี้ชมพู่ก็จะไปตากไว้นะคะ พอตอนเปียกสีมันก็เป็นประมาณนี้นะนี่นะคะเพื่อนเสร็จแล้วนะคะ ก็ลายออกมาเป็นประมาณนี้เลย ถือว่าสวยนะ สวยเลยแหละ ชอบมากเลยนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจแล้วก็ชอบการกัดเสื้อแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ชมพู่ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าชมพู่ก็จะมาทำเสื้อกัดสีใหม่นะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย